สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับ รายการดีๆ ที่จะให้ความรู้และข้อมูลดีๆ เพื่อเสริมอาวุธในการลงทุน DW นะครับ ผมบอสจิรวัฒน์จากทีม DW16 ครับผม
ครับกับผมปั๊มพานุพันธ์ครับจากทีม DW16 เช่นกันนะครับ
โอเค วันนี้ EP นี้มาสบายๆกันบ้างนะฮะ สั้นๆ กระชับกระชับนะครับ กับ EP ที่ 8 นะฮะ ชื่อหัวข้อว่า 3 สถานะสำคัญของ DW
สถานะอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสถานะ
สถานะอะไร มันมีสถานะอะไร
โอเค
DW
โอเค
โอเค เดี๋ยวผมแบ่งออกเป็น call DW กับ put DW นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไล่สถานะกัน
ครับ
ทั้ง call ทั้ง put มี 3 สถานะนะครับ ก็คือ ITM นะฮะ in the money นะครับ
ครับ
ATM at the money นะฮะ
ATM ไม่ใช่ ATM ที่กดเงินเนาะอันนี้
ผมรออยู่แล้วครับ
โอเค
ผมรออยู่แล้ว
โอเค
แล้วก็ OTM นะครับ
OTM โอเค
out the money นะครับ
ครับ
สามฐานะนี้ เดี๋ยวจำไปก่อนนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในระหว่างที่
คอเนาะย้ำฝั่งคอก่อนเนาะย้ำเราเริ่มฝั่งคอก่อนเนาะ
ฝั่ง call ก่อนฝั่ง call ก่อน เท้าความได้หนึ่ง call DW ก็คือ call option นั่นแหละ มันก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อใช่ไหมฮะ มีสิทธิ์ในการซื้อสำหรับผู้ถือ ซึ่งก็จะมีราคาใช้สิทธิ์ด้วย ว่าสิทธิ์ในการซื้อเนี่ย
อืม
ได้ใช้ที่ราคาเท่าไหร่ สมมุติ 10 บาท มีสิทธิ์ในการซื้อ 10 บาท โอเค
อืม
หุ้นแม่เนี่ย ระหว่างทางที่ DW มันอยู่เนี่ย มันหุ้นแม่ก็ขึ้นลงใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะอยู่เหนือ 10 บาทมั่ง อยู่เหนือราคาใช้สิทธิ์มั่ง อยู่ต่ำกว่าบ้างนะครับ
อืม
สถานะของมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป โอเค อย่างแรก in the money ก็คือเมื่อราคาหุ้นอ้างอิงนะครับ ราคาสูงกว่าราคาใช้สิทธิ์
ครับ
เมื่อกี้ตัวอย่างผม 10 บาทเนาะราคาใช้สิทธิ์ ก็คือถ้าหุ้นแม่อยู่
ครับ
11 บาท 15 บาท 20 บาทเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
อ่า
ก็แปลว่า DW ตัวนั้นนะ
ตอนนี้เป็น in the money แล้ว
อยู่ในสถานะ in the money นะครับ โอเค แล้วก็ at the money ก็เครื่องหมายตรงตัวเลยเท่ากับนะฮะ
ครับ
ถ้าราคาหุ้นอ้างอิงมาที่ 10 บาท เท่ากับราคาใช้สิทธิ์เมื่อกี้นะ ตัวอย่างผม ปึ้งก็จะอยู่ในสถานะที่ชื่อว่า at the money แต่สถานะนี้เกิดไม่ค่อยบ่อยหรอกครับ เกิดก็เกิดแป๊บเดียวนะฮะ
อืม
โอเค แล้วก็แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ
ต้องพอดีกันเป๊ะๆเนาะตัวนี้
ต้องเป๊ะเลยได้แล้วก็ out the money นะครับ ก็คือเมื่อราคาหุ้นอ้างอิงเนี่ย ราคาต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ เมื่อกี้ราคาใช้สิทธิ์สิทธิ์ในการซื้อที่
ครับ
10 บาทใช่ไหม
ครับ
ถ้าหุ้นแม่มันอยู่ที่ 5 บาท 4 บาท หรือ 9 บาทเนี่ย ก็อยู่ในสถานะ out the money
อืม
โอเค
ครับ
ประมาณนี้ คือตรงนี้เดี๋ยวจำไปก่อน เดี๋ยวเหตุผลที่มีสถานะเนี้ย ขึ้นมาเพราะอะไร เดี๋ยวจะไปบอกให้ตอนท้ายนะครับ
ครับ
โอเค พอเสร็จแล้ว ประมาณนี้เลย สั้นๆ
โอเค
อันต่อไปนะครับ เป็น put DW
ฝั่งพุทธ
กลับด้านกันนิดนึงกลับด้านกันนิดนึง
ใช่
in the money เนี่ย สำหรับสิทธิ์ในการขาย
ขายเนาะตัวนี้ครับพุทเนาะ
put เป็นสิทธิ์ในการขายนะสมมุติเรามีสิทธิ์ในการขาย10บาท
ครับ
ถ้าหุ้น in the money เมื่อไหร่เมื่อราคาหุ้นอ้างอิงต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ก็คือต่ำกว่า10บาท
ครับ เหมือนเราขายเนาะสิทธิ์คือขาย10
ใช่
บาทเนาะราคาจะมี
ใช่ บาท
in the money มีมูลค่ากันนะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ครับ
ใช่ใช่ ก็มองง่ายเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมี มูลค่าแฝงอยู่อะมูลค่าที่แท้จริงแฝงอยู่คุณสามารถขายได้ที่10บาทแล้วไอสินทรัพย์เหล่านั้นไอสินทรัพย์อ้างอิงเนี่ยมันอยู่5บาทเฮ้ยมันมี
ครับ
gap 5บาทอยู่ก็มองเป็น in the money ได้เหมือนเรามีมูลค่านั้นอยู่
ใช่
ประมาณนี้นะโอเค at the money เหมือนกันเลยเหมือนกับ
ครับ
call เลยก็คือเท่ากันนะครับ
อันนี้เท่ากันใช่
10บาท10บาท out the money ก็จะกลับด้านแล้ว
ครับได้
ก็คือถ้าเป็น put DW เนี่ย
ครับ
มันจะอยู่สถานะ out the money ก็ต่อเมื่อหุ้นอ้างอิงสูงกว่าราคาใช้สิทธิ์
อืม ก็คือตัว
หุ้นอ้างอิง
call กับ put เนี่ย in the money กับ out the money เนี่ยมันสลับกันเนาะมองอย่างนี้
สลับกัน ถูกถูกถูก
สลับกัน แต่ at นี่มันเท่ากันอยู่แล้วเพราะมันเท่ากัน
ใช่เท่ากันอยู่แล้วใช่
ใช่
ทีนี้ เราก็จะรู้แล้วว่าโอเค DW ในช่วงชีวิตมันอ่ะสถานะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแหละครับหุ้นแม่ก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง call put in at out out at in สลับไปมานะฮะ
ครับ
ถามว่ามันมีผลอะไรกับคนเทรด DW ไหมที่จะกินส่วนต่างราคานะซื้อถูกขายแพง call put เนี่ยเก็งขึ้นเก็งลงก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น
ครับ ครับ
แต่มันจะมีผลกับหน้านี้เลยนะครับสถานะของ DW เนี่ยว่า call put ก็ตามเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้เพื่อดูว่า
ใช้ตอน
DW ตัวนั้นน่ะ แล้ววันสุดท้ายอ่ะจะถูกใช้สิทธิ์ไหม
ครับ ก็คือวันหมดอายุเนาะว่าตัวนี้เนี่ย
มันหมดอายุ
จะได้ถูกใช้สิทธิ์หรือเปล่าใช่
ได้ครับ ผมยกตัวอย่างสั้นๆนะ
ครับ
เดี๋ยว EP หน้าเราจะลงตัวเลขกันเลยนะครับ
ได้ ครับ
ก็สมมติคุณปั๊มมีสิทธิ์ในการซื้อนะครับ10บาท call แล้วมันคือวันสุดท้ายแล้วหุ้นอ้างอิงตัวนั้นอยู่ในสภาวะ
ครับ
in the money มันก็อยู่สูงกว่า10บาท
ครับ
ก็แปลว่าคุณปั๊มมี gap ตรงนั้นแล้ว gap ส่วนต่างตรงนั้นนะระหว่างราคาใช้สิทธิ์ กับหุ้นแม่ที่มันขึ้นไป
สูงกว่าราคาใช้สิทธิ์เนาะ
มันก็จะถูกใช้สิทธิ์
ใช่ในความจริงก็คือว่าเราพูดแล้วกันว่าจองราคานี้เนาะราคาใช้สิทธิ์มา
ว่า
โอเคแต่ว่าราคาตลาดจริงๆเนี่ยมันสูงกว่านั้นเนาะในวันสุดท้าย เราจะใช้สิทธิ์หรือเปล่าถูกไหมครับในความเป็นจริงก็ต้องใช้สิทธิ์อยู่แล้วเนาะเพราะมันเกินราคาที่เราจองมาได้
ก็ต้องใช้สิทธิ์อยู่แล้ว ใช่เราต่ำกว่าเราก็อยากใช้
ใช่เราก็อยากใช้
ถ้าราคา
เราต่ำกว่าไม่ใช้เนาะ
ราคาหุ้นอ้างอิงนั้นๆมันเท่ากับหรือต่ำกว่าเราจะใช้ทำไม
ใช่
ก็เป็นต้องใช้เดี๋ยวประมาณนี้พุทก็กลับด้านกัน
<laughs> ครับด้านกันครับ
เฮ้ยเรามีสิทธิ์ขาย10บาทเฮ้ยแล้วถ้าหุ้นแม่มันขายได้20 30เราจะใช้สิทธิ์ทำไมอ่ะเพราะว่ามันขายได้แค่10เราไปขายในตลาดได้10 20มันก็จะไม่ถูกใช้สิทธิ์เพราะมันเอาเนาะ
ใช่ ครับ
แต่ถ้ามันอินคือถ้าหุ้นแม่มันต่ำกว่า10สมมุติ5บาท
ครับ
เรามีสิทธิ์ขาย10บาท แต่หุ้นแม่ตอนนั้นมัน5บาท
ใช่
เราก็จะใช้สิทธิ์
ส่วนพุทก็กลับด้านกันเนาะก็สิทธิ์ในการขายเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าราคาในวันสุดท้ายมันดันสูงกว่าราคาใช้สิทธิ์เราจะใช้ทำไมใช่ไหมครับในความเป็นจริงเนาะ
ใช่สำหรับพุทถูกต้องครับ ก็ประมาณนี้ EP นี้สั้นๆ จำก็คือต้องจำนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราพอแต่ก็ไม่ยากครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใช้งานใน
ครับ ครับ
EP ถัดไปก็จะมาดูเรื่องผล
ก็จำง่ายๆแล้วกันเนาะ in the money คือใช้สิทธิ์เนาะ
ใช้สิทธิ์
ที่เหลือ at กับ out ก็ไม่ต้องใช้สิทธิ์
ไม่ต้องใช้สิทธิ์ใช่
ไม่ต้องใช้สิทธิ์ แต่เดี๋ยวว่าใช้สิทธิ์แล้วใช้ยังไงกำไรขาดทุนอะไรยังไงเรื่องตัวเลขเดี๋ยวเราลงใน
โอเค
EP หน้ากันนะครับ
น่าเลยครับ
ครับครับคุณบอลครับติดตามเราช่องทางนะครับ
โอเค ติดตามเรา ช่องทางแรกนะครับบ้านหลักของเรา Facebook นะครับ search เลย DW16 นะครับ
ครับ
ก็จะมีคอนเทนต์ข้อมูลดีๆทุกวันนะครับเช้ายันเย็นเลย
ครับ
แล้วก็มีไลฟ์มีวิดีโอมีรายการพวกเราอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะและอีกอันนึงอันต่อไปอะไรคุณปั๊ม
ครับ ครับ LINE นะครับก็ SIDW16 นะครับตัวนี้ก็สามารถขอตารางราคาได้เนาะหรือว่ามี
ครับ
DW แนะนำในวันเนาะก็สามารถดูได้เนาะนะครับตัว
ครับ
ครับผมก็สมมุติว่าสนใจหุ้นDW ในหุ้นตัวไหนก็พิมพ์ชื่อหุ้นได้เลยนะครับก็กดขอตารางราคาได้เลยเนาะในตัว
ใช่
LINE นะครับตัวนี้
ในไลน์เลย
เองนะครับ ครับก็มี Open Chat ครับผมตัวนี้ก็
ครับ
DW16 นะครับใน Open Chat ก็คือเป็นแหล่งแชร์ไอเดียกันเนาะของนักลงทุนหลายๆท่านนะครับตัวนี้
ครับ
ก็คึกคักเลยเนาะช่วงนี้ 4,000 กว่าคน
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็รายการของเรานะครับ DW16 Turn Pro เนี่ยพบกันทุกวันอังคารวันเสาร์นะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับเราจะอัปโหลดคลิปความรู้ดีๆเหล่านี้นะฮะที่เพจ
ครับ
Facebook DW16 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
กดดาว Favorite ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ
ครับ
สำหรับ EP นี้นะครับผมกับปั๊มก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ